สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมนี่คือ แนวทางฮานอยสำหรับวันที่ 25 นะครับพฤศจิกายน 2565 นะครับผมลงช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับมาดูผลงานของ 24 ที่ผ่านมานะครับผมทั้ง 3 รอบ รอบพิเศษนะครับ3ตัวบน 997 2ตัวล่าง 95 นะครับรอบธรรมดา 3ตัวบน 996 นะครับ2ตัวล่าง 02 ปิดท้าย VIP 3ตัวบน 740 2ตัวล่าง 36 นะครับ ชุดจับ 2 ตัวนะครับ เข้า 95 นะครับผม 96 นะครับ แล้วก็ 36 นะครับ 3 ชุดนะครับชุดจับ 2 ตัวหรือว่าชุดวินนะผ่าน เด่นน้องเอนะครับ 815 นะครับผม 815 นะติ๊ก 8 กับ 5 นะครับวันนี้เข้าตัวเดียวนะครับแล้วก็ตัวติ๊กคือ 5 นะครับเข้าไปในส่วนของรอบพิเศษล่างนะครับ2ตัวนะครับมีตัวไหนเข้าบ้างมี97ตรงๆ รอบพิเศษนะครับ ชุดเดียวนะครับผมนั่นคือผลงานของ 24 นะครับที่ผ่านมา 25 นะครับ ชุดจับ 2 ตัว 64 98 253 นะครับ64 98 253 เด่นโนเอนะครับอยู่ที่ 036 นะครับติ๊กให้ 0 นะครับกับ 3 ชุด 2 ตัวนะครับ 1319 4642 นะครับ 8606 1516 4948 นะครับ 10 ชุด เหมือนเดิมนะครับผมก็ลองพิจารณากันดูก็แล้วกันนะครับ แนวทางสำหรับที่ 25 นะครับผมพฤศจิกายน 2565 ฝากไว้นะครับให้พี่น้องสมาชิกได้เป็นแนวทางกันประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ